ลาล่างให้หลวงตาแล้ว สาธุ ลูบน้ำเด้อลาด้า มึงลูบน้ำเด้อ สาธุแล้ว นี่คือเก่งเถอะวะ เก่งขนาดเลย มีคิว มีคิวไปบิณฑบาตนำหลวงตา สังกะลีหน่อย <laughs> ย่างอ้อมบ้านเลยสองมือแล้ว โอ้เก่งเถอะวะ ได้หยังมา ได้หยังมาละ
ต้องเอาลองยกให้เลย
โอ้สาธุ
ยกให้เลย
เออ ไปกราบหลวงตากันเร็ว นั่ง อ่ะหลวงตาให้บักละ นั่งกราบเร็วๆกราบก่อนลาเร็ว สามเที่ย เออ